ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ผู้ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนวัดเวรุวัน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนวัดเวรุวัน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสอง หมู่ที่สอง ถนนเชียงใหม่ลำพูน ตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ จัดเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน โดยมีนายจรัญถาวร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน มีวิสัยทัศน์ในการบริหารโรงเรียน ที่มุ่งให้โรงเรียนวัดเวรุวัน เป็นสถานศึกษาชั้นนำทางด้านวิชาการ ใช้หลักการบริหารและการจัดการศึกษาตามมาตรฐานสากล บนรากฐานความเป็นไทย มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนแกร่ง และคนเก่ง การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนวัดเวรุวัน สืบเนื่องมาจากโรงเรียนวัดเวรุวัน ให้ความสำคัญในการพัฒนานักเรียน ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรม มีวิถีชีวิตที่เป็นสุข ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะบุคลากรครูทุกคนในสถานศึกษา โดยมีครูประจำชั้น ครูแนะแนว และกลุ่มเพื่อน เป็นพลังสำคัญอันหนึ่ง ที่จะนำมาใช้ในการป้องกันปัญหายาเสพติด หรือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยจัดให้มีนักเรียนแกนนำ ถ่ายทอดความรู้ ตักเตือน กระตุ้นเตือนเพื่อนนักเรียนด้วยกัน จึงเป็นภารกิจกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือ ดำเนินการในสถานศึกษา ด้วยโครงการห้องเรียนสีขาว แนวทางการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว เพื่อให้การดำเนินงานของโรงเรียนวัดเวรุวัน บรรลุตามวัตถุประสงค์ของห้องเรียนสีขาว จึงออกคำสั่งแต่งตั้ง ให้มีคณะทำงาน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ห้าสิบ ห้องเรียน ดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ ติดตามประเมินผล และบันทึกการประชุมทุกครั้ง รวมถึงสรุปรายงานผลการดำเนินงานเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการ โดยคำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของห้องเรียนสีขาว ให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผล โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน ฝ่ายการเรียน มีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงานหรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบในการแก้ไขช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ จัดทำแหล่งเรียนรู้ และนำเสนอครูที่ปรึกษา โดยมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบฝ่ายวิชาการของห้องเรียน สอง ทีมงานแกนนำ มีฝ่ายวิชาการของห้องเรียน มีกระบวนการช่วยเหลือเพื่อน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน สาม ทีมงานแกนนำ จัดทำแหล่งเรียนรู้ องค์ความรู้ ป้ายนิเทศในห้องเรียน สี่ ทีมงานแกนนำ จัดทำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกคนในห้องเรียน ซึ่งผลจากการดำเนินงาน นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่า ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของห้องเรียน ตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในห้องเรียน โดยมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบฝ่ายการงานของห้องเรียน สอง ทีมแกนนำดูแลพื้นที่ภายในห้องเรียน เช่นความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของห้องเรียน สาม ทีมแกนนำดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยในห้องเรียน สี่ ทีมแกนนำจัดทำสมุดบันทึกกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งสี่ฝ่าย ตามโครงสร้างของห้องเรียนสีขาว ฝ่ายสารวัตรนักเรียน โดยสภานักเรียน มีภาระหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เพื่อดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง รวมทั้งปัญหาส่วนตัวในด้านต่างๆ ให้คณะกรรมการห้องเรียน ดำเนินการแก้ไข แต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ ให้นักเรียนแจ้งครูที่ปรึกษา เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขต่อไป โดยมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบฝ่ายสารวัตรนักเรียนของห้องเรียน สอง ทีมงานแกนนำจัดกระบวนการดำเนินงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนของห้องเรียน โดยทำงานร่วมกับครูที่ปรึกษา สาม ทีมงานแกนนำกำหนดมาตรการในการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนในห้องเรียน สี่ ทีมงานแกนนำจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในห้องเรียนให้เป็นระบบ โดยร่วมกับคุณครูที่ปรึกษา และมีการบันทึกผลในระบบอย่างชัดเจน ฝ่ายกิจกรรม มีภาระหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่นการเล่นดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม และจัดกิจกรรมในกลุ่มตามความสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุม หรือมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งทีมแกนนำรับผิดชอบฝ่ายกิจกรรมของห้องเรียน สอง ทีมแกนนำจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ภายในห้องเรียน เช่นกิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมการประกวดในวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สาม ทีมแกนนำให้ความร่วมมือการจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่นการจัดกิจกรรมกีฬาสี การแข่งขันการวิ่งของอำเภอสารภี กิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเป็นต้น สี่ ทีมงานแกนนำจัดทำโครงงานเกี่ยวกับห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติด ปลอดสื่อลามกอนาจาร ปลอดการพนัน ปลอดการทะเลาะวิวาท โดยการจัดทำเป็นโครงงาน และมีการนำเสนอ เพื่อเผยแพร่ความรู้ ด้วยการเดินขบวนต่อต้านยาเสพติดภายในโรงเรียนและในชุมชน เพื่อให้การดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนวัดเวรุวัน ได้จัดให้มีมาตรการเสริมแรงห้องเรียนสีขาว ด้วยการจัดให้มีการประกวดห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน หรือตามความเหมาะสม และในส่วนของโครงการโรงเรียนสีขาว มีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดบอร์ดให้ความรู้ ยาเสพติด โรคเอดส์ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และอบายมุข โดยนำเสนอข่าวสารหน้าชั้นเรียน และกิจกรรมหน้าเสาธง มีนักเรียนแกนนำในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จัดกิจกรรมตักบาตรทุกวันพระ จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม และการจัดกิจกรรมกีฬาสี เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูประจำชั้น วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทุกระดับชั้น และรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ สถานศึกษามีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มติด โดยประสานความร่วมมือจากครูประจำชั้น แกนนำนักเรียนห้องเรียนสีขาว และการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางเนิ้ง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สถานศึกษามีการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมความประพฤติของนักเรียน และนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน มีระบบการค้นหา โดยให้นักเรียนแกนนำ คณะกรรมการสภานักเรียน และคุณครูประจำชั้น ได้ตรวจสุขภาพ และสังเกตสุขภาพของนักเรียนเป็นประจำทุกวัน สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการรองรับ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการแนะนำช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที รวมถึงกำหนดนโยบายด้านการบำบัดรักษาและส่งต่อ จัดกิจกรรมคลินิกหัวใจสีขาว จิตสังคมบำบัด ในสถานศึกษา เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เข้ามารับการให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ เป็นศูนย์กลางในการดูแลแก้ไขปัญหาความประพฤติ และเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆแก่นักเรียน ในรูปแบบที่เหมาะสม เช่นกิจกรรม Sport Day กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน การออกกำลังกายตอนเช้าหน้าเสาธง โครงการอาหารกลางวัน และโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โครงการวิถีพุทธ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีคณะกรรมการคลินิกเสมารักษ์ คอยให้คำปรึกษา และแนะนำช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมหัวใจสีขาวป้องกันยาเสพติด ให้มีส่วนในการแก้ไขปัญหาด้านจิตสังคม บำบัดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในรูปแบบที่เหมาะสม ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ให้เกิดผลกระทบทางลบ เพื่อเป็นรากฐานการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา จัดกิจกรรมหลัก โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด และตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน ดำเนินการโดยสภานักเรียน ครู และนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย และความเข้มแข็งให้โรงเรียน โดยมีผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วม เพื่อให้การดำเนินงาน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ และแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา และสถานศึกษา มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดเวรุวัน ยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยเริ่มจากกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนสีขาว โดยบูรณาการความร่วมมือ และประสานงานของผู้บริหาร ครูอาจารย์ นักเรียนแกนนำ รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนสืบต่อไป